โรงเรียนนิยมมิตรวิทยาคาร เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยขุนนิยมบรรณสาร หัวหน้ากองเรือนจำกลางคลองไผ่ มีข้าราชการเรือนจำเป็นครูสอน อาคารเรียนอยู่ในเรือนจำ เดิมชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลลาดบัวขาว เก้า สหทันบูรณะ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนประชาบาลลาดบัวขาว แปด นิยมมิตรวิทยาคาร เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่ผู้ก่อตั้งและให้การอุปถัมภ์โรงเรียน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ทางราชการเปลี่ยนชื่อสถานศึกษาใหม่เป็นโรงเรียนประชาบาลลาดบัวขาว หก และเปลี่ยนชื่อครั้งสุดท้ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นโรงเรียนนิยมมิตรวิทยาคาร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ทางราชการได้สร้างเขื่อนลำตะคอง จึงได้ย้ายสถานศึกษามาตั้งในที่ปัจจุบัน ซึ่งเป็นที่ดินของกรมราชทัณฑ์ จำนวนพื้นที่ ห้าสิบหก ไร่ หนึ่งงาน เก้าสิบ ตารางวา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โรงเรียนนิยมมิตรวิทยาคาร ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนปฏิรูปการศึกษา และเปิดขยายโอกาสทางการศึกษา โดยเปิดทำการสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เป็นปีแรก โรงเรียนนิยมมิตรวิทยาคารมีผู้บริหารโรงเรียนตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง จนถึงปัจจุบันทั้งสิ้น สิบห้า ท่าน ปัจจุบันบริหารโดย นายอนุศักดิ์ ดารุณฉิม
โรงเรียนนิยมมิตรวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต สี่ ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ วิถีอนาคต และประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ร่วมสืบสาน รักษา ต่อยอด ภูมิปัญญาท้องถิ่น ในกิจกรรม บ้านฉัน บ้านเธอ ในวิชาประวัติศาสตร์ โดยคุณครูเกษรินทร์ อู่แก้ว กิจกรรมที่ หนึ่ง กิจกรรมหาเรื่อง นักเรียนกำหนดหัวข้อในการศึกษาแหล่งประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่นักเรียนสนใจ กิจกรรมที่สอง กิจกรรมออกสำรวจ นักเรียนแต่ละกลุ่มออกสำรวจชุมชน สัมภาษณ์ผู้รู้ในชุมชน ค้นคว้า ศึกษา ข้อมูลประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ตามหัวข้อที่นักเรียนสนใจ กิจกรรมที่สาม กิจกรรมพิสูจน์ นักเรียนแต่ละกลุ่มพิจารณาหลักฐานแต่ละชิ้นว่าน่าเชื่อถือหรือไม่ สามารถนำมาอ้างอิงได้หรือไม่ กิจกรรมที่สี่ กิจกรรมตีความ นักเรียนแต่ละกลุ่มตีความวิเคราะห์ข้อมูลที่พิสูจน์ได้รับแฝงคติความเชื่อหรือไม่ก่อนนำมาใช้ กิจกรรมสุดท้าย กิจกรรมที่ห้า กิจกรรมบอกเล่า นักเรียนแต่ละกลุ่มนำข้อมูลที่รวบรวมทำรายงานนำเสนอเล่าประวัติศาสตร์ที่นักเรียนสนใจให้บุคคลอื่นได้รับฟัง ดังนี้
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มวัดพระพุทธบาทคีรีวันเขาพีค่ะ พวกเราได้ไปสืบค้นข้อมูลมาจากวัดนะคะ ได้ไปสืบค้นข้อมูลมาจากพระอาจารย์ณัฐพล จิรธรรมโมมาค่ะ วันนี้พวกเราได้นำข้อมูลมาให้เพื่อนๆพี่ๆฟังกันค่ะ ที่มาของชื่อวัดนะคะ แต่ก่อนเป็นสวนพริกหรือส่วนใหญ่ เขาจะเรียกกันว่าดงพญาไฟค่ะ ตั้งอยู่ที่วัดท่าหมู ตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ